ก็อ่าจริง ๆ เรื่องราวมันก็เอ่อสักประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้ว
อ่ะ
มันมันมันนานมากจนจนผมจำ detail ได้บางส่วนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อ่าณวันเนี้ยครับ จริง ๆ ผมกับแฟนเก่าคนนั้นน่ะ จริงๆก็ยังคุยกันอยู่นะครับ ยังคุยกันในแบบฐานะเพื่อน ยังโทรคุยกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวตัวตัวของแฟนผมเองอ่ะก็ยังติดต่องานกันอยู่ ก็คือเหมือนแบบเวลามีงานก็คือจะทำงานร่วมกันแล้วก็หางานให้อะไรเงี้ย ก็เลยเอ่อพอมันเกิดข่าวขึ้นก็แอบเอ๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยอ้าวทำไมเกิดข่าวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราคุยกันตลอดแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นผมว่าเอ่อมันมีส่วนที่มันถูก แต่ว่ามันมีส่วนที่มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไร miscommu กันเยอะแต่ว่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าปกติอะผมอะไม่ใช่คนโซเชียลแล้วการที่ผมจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ค่อยใช่ตัวผมเพราะผมรู้สึกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอะผมมีทางอ่ามีการได้คุยกับเหมือนเราทะเลาะกับเพื่อนหรือเราทะเลาะกับคนในครอบครัว
อืม
สิ่งที่เราทำก็คือเราคุยกันภายใน เพราะเรารู้สึกว่าการการออกมาพูดหรือการอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนการประกาศสงครามกันบนโซเชียลแล้วมันไม่จบ ใช่แต่ว่าที่จะบอกก็คือผมมีการคุยกันแล้ว จริง ๆ ตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้วแล้วแหละ
อืมอืม
แล้วก็อยากจะบอกว่าข่าวบางส่วนอ่ะมันก็ miscommu ไปเยอะ
อืม
แต่ว่าผมอ่ะแค่ไม่อยากจะออกมาแก้ต่างเพื่อให้พี่นึกออกใช่ไหมครับข่าวบันเทิงเวลาเราออกมาแก้ต่าง
อืม
มันคือการเหมือนเปิดประเด็น
ต่อความยาว
ใช่แล้วคนก็จะบอกแล้วอย่างนั้นน่ะไม่ใช่หรือว่าไงผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะคบกับใครอะเวลามีข่าวเลยผมไม่เคยตอบโต้เลย ผมปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็ผมรู้สึกว่าคนที่เขาเสพข่าวจริง ๆ เขาจะไปติดตามดูว่าอะไรมันเกิดขึ้นตอนไหน แต่ไม่ได้บอกให้ไปติดตามนะ แต่หมายถึงว่าว่าง่ายๆคือผมไม่ค่อยซีเรียส
อ่ะแต่รู้สึกไงกับการที่เขาขุดมาแล้วมันตัดสินเราไปโดยที่เรายังไม่ได้พูดเลยสักคำทั้งที่มันเป็นเรื่องเก่า
ใช่ใช่ ผมรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนเลยเหมือนเมื่อก่อนเลยคือเหมือนกับว่าตอนผมคบกับแฟนอีกคนนึงแล้วผมโดนบูลลี่เรื่องหน้าตา
เราน้อยใจนะ อืมอืม
ผมก็เลิกเล่นโซเชียลไปเลยนะ ผมก็รู้สึกว่ามันทำไมวะทำไมมัน เออทำไมมันเกิดขึ้นเร็วแบบนี้ เขาไม่แม้แต่จะคิดรอ รอฟังความจากอีกฝ่ายเลย เขาเหมือนกับว่า ดูรายการมา รายอ่าเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้
อ่ะ
แล้วเขาเลือกที่จะเข้ามาด่าเลย
ตัดสินเลย
ใช่ แต่ว่าผมอะเป็นสไตล์นี้จริง ๆ คือเลิกกับใครจะคนดังไม่ดังหรือว่าอะไร ผมไม่เคยออกมาพูดเลย เพราะว่าผมอะมีเป้าของผมก็คือ ผมแค่ใช้ชีวิต แล้วผมเชื่อว่าคนที่เสพข่าวจริงๆอะเขาจะไม่ตัดสินเร็ว เขาจะไปดูเรื่องราวจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมว่าไทม์ไลน์อะไรต่างๆ มันมีอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วแหละ
ไม่งั้นพี่ถามว่าการที่เขาตัดเราเขาตัดสินเราไปเราอยากจะอธิบายไหมหรืออยากจะมีแว็บนึงอยากจะพูดไหมว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดกันไปเอง
แว็บแว็บหนึ่งมีแว็บหนึ่งมี แต่ว่า ผมแบ่งอย่างเงี้ยเท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับ ผมคิดว่าคนเสพข่าวอะมีอยู่ประมาณสักสองสามประเภทก็คือหนึ่งคือเสพเพื่อรับอ่าข่าวจริง ๆ ก็คือความจริงความไม่จริงอ่าเนี่ยหนึ่งกับสองคือคนที่ไม่สน ใครชนะฉันอยู่ข้างนั้น
อืม
และคนแบบนี้มีมากกว่า การที่ผมออกไปพูดอ่ะมันเหมือนเป็นการ feed เพื่อให้คอนเทนต์มันคงอยู่ และให้คน hype สนุกกันไปเรื่อยๆ การที่เราออกไปพูดความจริงไม่ค่อยมีประโยชน์ หรือการไปแก้ต่างในข้อไหนก็ตาม ความรักอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้ว มันมีแง่มุมที่หลากหลาย แง่มุมที่เราไม่ได้อยากจะออกมาพูดเพื่อให้มันสาวความยืดนึกออกใช่ไหมครับ มันเหมือนคนอีกคนนึงเดินออกไปหน้าบ้านแล้วแบบทำไมแกถึงทำกับฉันอย่างนี้ แล้วลองนึกภาพอีกคนนึงที่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรอ่ะเขาจะเดินออกไปหน้าบ้าน เพื่อที่จะไปตะโกนด่ากันให้ชาวบ้าน มาจัดเราทำไมทำไมเราไม่กลับเข้ามาคุยกันในบ้าน
อืม
นึกออกใช่ไหมครับ
อืม
ผมคิดแบบนั้นนะสำหรับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกอ่ะคือผมอ่ะคุยกันอยู่แล้ว
อืม
ล่าสุดผมยังผมยังไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเบอร์ให้เขาอยู่เลย เมื่อไม่นานมานี้เลยนะครับ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถามว่าผมอยากจะไปเปิดศึกหรืออะไรไหมไม่ แล้วผมคิดว่ามันมันน่าจะ miscommu กัน
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามแล้วเราได้คุยกับเขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอยู่ดีทำไมคนถึงมาขุดกันอย่างเงี้ยทั้งที่เรื่องมันก็หลายเทปมานานแล้ว
ประมาณนี้นะคะ
ผมว่าน่าจะเป็นข่าวมาจาก
ผลพวง
ผลพวงอีกคนหนึ่งว่า
อืม
คือนะตอนเนี้ยคนเหมือนเกิด bias กับน้องเขาแล้วอ่ะการที่ผมจะออกไปแก้ต่างอ่ะคนจะไม่ค่อยเชื่อ
อ่าเข้าใจ
เพราะว่า
ไม่ฟัง
ก็น้องคนนั้นทำแบบนั้นอ่ะมันก็ต้องทำแบบนี้แหละแล้วการที่ผมออกไปตอนนี้ไม่มีประโยชน์
อืม
และที่สำคัญเรื่องมันผ่านมา หกเจ็ด ปีแล้วถ้าเท่าเข้าไปดูคือมันนานมากแล้วอะครับ และผมได้คุยกันหมดแล้ว แล้ววันนี้ผมเป็นเพื่อนกันแล้วที่เป็นเพื่อนประเภทที่โทรกันถามว่าสารทุกข์สุขดิบแล้ว แม้แต่แฟนผมเองก็ทำงานร่วมกับเขาอะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันหมด
ไอ จี ก็ยังฟอลกันอยู่อะแล้วผมจะอยู่ดีๆมาสร้างความอีกเพื่ออะไรอะมันมันไม่ใช่เรื่องของเราทั้งสองคนแล้ว มันไม่ใช่เรื่องผมกับน้องเขาแล้วอะมันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วอะที่อยากจะรู้ความจริงอะ
อืม
จริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
ผมก็เลยอยากคีปให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวไว้อะไรเงี้ยแล้วก็อันไหนที่ผมแสดงออกไปไม่ไม่โอเคอันเนี้ยผมแต่ยังไม่ได้แสดงออกไป
อ่า
<laughs> เพราะไม่ผมไม่ได้เล่นโซเชียลอ่ะเออใช่ใช่
แล้วณวันนี้อยู่กับมันยังไงเพราะเราเป็นดาราเราต้องอยู่กับโซเชียล
ขอบคุณนะคะ
ผมเอ้ยผมบอกก่อนนะผมบอกก่อนว่าผมไม่เคย
เลือกที่จะมองมันยังไง
treat ตัวเองว่าเป็นดาราและความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอย่าคิดว่าการที่ผมเอ่อเลิกกันกับใครเพราะว่าผมคิดว่าคนนั้นคือดาราหรือไม่ดาราผม treat ทุกคนเท่ากันและผมพูดกับทุกคนเสมอว่าเฮ้ยสมมติว่ามีคนชอบดาราคนหนึ่งแล้วเขาอยากจีบผมบอกมึงจีบดิเฮ้ยพี่เขาเป็นดาราผมแบบเฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกคนทุกคนเท่ากันเว้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นผมไม่เคยเลือกใครเพราะใครดังกว่าหรือว่าฮอตกว่าหรือว่าอะไรก็ตามผมบอกตรงๆนะและตัวเขาเองก็น่าจะรู้ว่าความรักครั้งนั้นของผมอะผมตั้งใจมากถ้าเขานึกย้อนกลับไป
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าถ้าเขานึกย้อนกลับไปผมตั้งใจมากๆและผมว่าเขาจำได้
อืม
และเราทำเต็มที่กันแล้วทั้งคู่
อืม
เมื่อถึงวันหนึ่งมันต้องเลิกกันมันไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากตัวเราสองคนเอง